ช่วง Approved by doctor Smith
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Approved by ด็อกเตอร์ Smith นะครับ ช่วงเวลาที่เราจะมาไขข้อข้องใจข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่ส่งผ่านมาทาง forward mail ต่างๆ นั่นเองครับในปัจจุบันนี้นะครับ ทุกๆคนใส่ใจในทางธรรมกันมากขึ้นครับ จะเห็นว่าหลายๆคนนะครับหันไปฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งสมาธิเพื่อผ่อนคลายความเครียดกัน ก็เลยเกิดข้อสงสัยที่ว่าการนั่งสมาธิและปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับทำให้เราลดความเครียดและเพิ่มศักยภาพในการจำได้จริงหรือไม่ครับสำหรับข้อมูลนี้ จริงครับ approve เพราะการสวดมนต์คือการใช้หลักการที่ทำให้เกิดคลื่นเสียงที่มีความสม่ำเสมอ กลไกดังกล่าวเริ่มต้นเมื่อหูของเราได้ยินเสียงบทสวด ก็จะส่งสัญญาณต่อไปยังศูนย์การได้ยินที่อยู่ในสมองบริเวณขมับของเรานั่นเองนะครับ และส่งไปบริเวณก้านสมอง ซึ่งเมื่อได้รับคลื่นเสียงช้าๆ สม่ำเสมอประมาณ สิบห้า นาที จะทำให้เซลล์ประสาทของระบบประสาทสมอง สังเคราะห์สารสื่อประสาทหลายๆชนิด ซึ่งบริเวณก้านสมองจะหลั่งสารสื่อประสาทชื่อเซโรโทนินเพิ่มขึ้น ซึ่งมีฤทธิ์คล้ายยานอนหลับ ลดความเครียด ลดอาการซึมเศร้า เมื่อเราลดความเครียดได้ก็จะทำให้สมองผ่อนคลายและก็นอนหลับได้ดีขึ้นด้วยล่ะครับ แต่คนในปัจจุบันนะครับไม่มีเวลาแม้แต่จะสวดมนต์หรือปฏิบัติธรรมกันเลย บางคนนะครับเรียกได้ว่าทั้งนอนดึก แล้วก็ทำงานดึกอีกด้วยล่ะครับ ก็อย่าลืมนะครับหาอาหารเสริมที่มีส่วนช่วยในการบำรุงสมองและสารสื่อประสาท เพื่อจะทำให้ร่างกายของเราเตรียมพร้อมในการทำงานในวันต่อไปครับ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ ด็อกเตอร์สมิทแล้วนะครับ ในช่วงออนไลน์คลินิกนะครับ ช่วงนี้ครับเพียวตั้งใจจะเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆ
อืม ครับ
ระหว่างที่เราอัดรายการกันนี่แหละนะครับทั้งทาง
อืม
Twitter นะครับที่ แอท ด็อกเตอร์สมิท ที วี แล้วก็ที่ Facebook นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ด็อกเตอร์สมิท ที วี ครับอ่าวันนี้มีมา
อืม
สองคำถามเด็ดๆเลยนะครับ คำถามแรกมาจาก Facebook นะครับ การผ่าตัดเพิ่มความสูงจะอันตรายหรือมีข้อเสียยังไงบ้าง
อืม
มันมีการตัดกระดูกเกิดขึ้นจริงๆ ส่วนใหญ่จะทำกันในกระดูกขาท่อนล่างเหล่านี้แหละ
กระดูก
ในท่อนที่เป็นหน้าแข้งนะครับ ซึ่งพอหักกระดูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะติดเครื่องมือเข้าไป แล้วค่อยๆแยกกระดูกออกทีละนิดนะครับ
ฮะ
ทีละหนึ่งมิลลิเมตรนะครับหลังจากนั้นมากระดูกก็ค่อยๆโตขึ้น
ครับ
โตขึ้น เพื่อสร้างกระดูกใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้เกิดความเสี่ยงนะครับว่ากระดูกเนี่ยอาจจะโตขึ้นมาแล้วไม่ตรงซะทีเดียวนะครับ หรือว่าเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ยังมีความเสี่ยง
ครับ
นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายสูง เพราะฉะนั้นก่อนทำเนี่ยต้องปรึกษากับคุณหมอให้ดีๆเลยนะครับ มาถึงคำถามที่สองกันดีกว่านะครับอีกคำถามหนึ่งเนี่ยก็เป็นที่สนใจมากๆเลยเหมือนกัน
ครับ
อันนี้มาจาก Twitter นะครับ เคยได้ยินมาว่ามียาฉีดเพิ่มความสูงได้มีจริงหรือเปล่า น้องต่อเคยได้ยินไหมเรื่องนี้
อันนี้ไม่เคยเลยนะครับว่ามีมียาฉีด
ครับ มีอยู่จริงๆครับ มียานะครับที่ฉีดเข้าไปก็คือเป็น growth hormone นี่แหละ ที่พี่โอ๊คได้บอกไปว่ามันทำให้กระตุ้นให้เกิดการเจริญเติบโตขึ้น
อ๋อ
เราจะให้เฉพาะในเด็กที่มีอาการขาด growth hormone เท่านั้น การที่เราให้ growth hormone ในเด็กปกติจนกระทั่งจำนวนปริมาณของ growth hormone มากเกินไปเนี่ยนะครับเกิดผลข้างเคียงครับมีผลหลายอย่างทั้งเรื่องของความดันกระตุ้นให้เกิดโรคเบาหวานได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งบางชนิดได้ด้วยทั้งต่อสุดท้ายแล้วมีอะไรอยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมไหมครับเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของน้องๆในวัยรุ่นเนี่ยนะครับ
ครับ ก็ฝากให้วัยรุ่นทุกๆคนนะฮะหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองบ้างตอนนี้อบายมุขในสังคมเราเยอะมากๆก็
อืม
เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะฮะเพราะว่า บางอย่างเวลาเราทำอะไรแล้วเราแก้ไม่ได้
อืมจริงๆวัยรุ่นก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่มีผลต่อหลายๆอย่างในอนาคตนะครับแม้แต่เรื่องสุขภาพก็เหมือนกันอย่างที่น้องต่อได้บอกว่าเดี๋ยวนี้อบายมุขมันเยอะนะครับ
ใช่
หลายๆอย่างเนี่ยนะครับมันส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวของเด็กคนนั้นนะครับก็อยากให้คิดดีๆนะครับน้องๆก่อนที่จะทำอะไรนะครับนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับ
ใช่ ครับ
เอาละครับแหมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณน้องต่อธนภพมากเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมรายการนะครับ
ขอบคุณครับพี่โอ๊ค
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับโรงเรียนเซนต์โดมินิกด้วยนะครับเอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำให้กับพวกเราในวันนี้ครับอย่าลืมนะครับติดตามสาระความรู้ดีๆเรื่องสุขภาพแบบนี้ได้ใหม่ทางช่องห้าเกือบๆห้าโมงเย็นทุกวันจันทร์อย่าลืมนะครับทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ
ครับ
doctor Smith ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Doctor Smith.